โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับอยู่กับผม Kokeen นะครับและนี่คือ น้องอีกามนุษย์เงินเดือนท่านหนึ่งนะฮะกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ ที่มีดาบและแหวนเป็นอุปกรณ์ประกอบโต๊ะนะครับ <laughs> ไปกันเลยดีกว่าผมค้างเอาไว้ตรงคุณยายใช่ไหมเรากำลังจะไปตามหาคุณยายกันครับไป จบเรื่องนะเพราะว่ายายเนี่ยเอาคุณหน้าหม้อเราไป ต้องเรียกว่าน้องหัวไห น้องหัวหม้อนะหัวไหเนี่ย จับไปแล้วครับจับหลานตัวเองไปนะ เล่นไงแล้ววะกดอะไรยิงธนู เราผมได้ฮาโดเคนมาแล้วนี่หว่านี่ สุดยอด จุดไฟได้ครับฮาโดเคน เฮ้ยเดี๋ยวห้องเมื่อกี้ผมไอ้นี่ได้ นี่เลย ห้องนี้ผมยังไม่ได้จุดเอ๊ะ อ๋อ มันต้องมาจากห้องอื่นแน่เลยว่ะ โอเคครับห้องนี้ขึ้นไม่ได้ชัวร์ เดี๋ยวเปิด แล้วมันขึ้นไปยังไงนะนี่ test ฮัลโหลขึ้น มันยิงทะลุด้วยเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลขึ้น มันเบาจังเลย <laughs> ทะลุผมแรงกว่าหรือเปล่าวะ ไหนดูดิ test 1 2 3ประมาณ2นัดถึงจะแตกเนาะแล้วถ้า เราลองฮาโดเคนผม เวิร์ดอะเด น่าจะพอๆกันปะ ออกมา ผมอยาก test damage ไปได้ครับทางนี้เลย เย้ชอบน้องตอนเดิน เอ้า2ครับ3ครับ4ครับทำไมมันดูเบาจังวะ มันเบากว่าธนูผมป่ะเนี่ย เดี๋ยวลองดูถ้าเจอไหแล้วผมลองยิงถ้าธนูยิงมันกี่นัด ฮาโดเคน4นัดมันไม่เป็นอะไร อะไรอ่ะ โอ้โห จุดไฟก่อน เอ้า หลบเอาหลบไม่ได้ด้วยอย่าละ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 ต้อง ติดอ่ะดิวิ่งจะ มาเดี๋ยวรู้เลย รอก่อนนะไอ้หนุ่ม โอ้โห ยิงมา เอ้าที่อย่างนั้นเราไม่ยิงยิงมา เอ้า โอ้โห มันเต็มมาดิมัน โอ้โห เก็บนักธนูก่อนครับตัวกวนเรียบร้อยตาย ยิงมา ยิงมา สวย เฮ้ย ตกปะเอาหล่นได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ผมนึกว่ามันเป็นทางประกอบฉากเฉยๆโอเค เจอกันหน่อยวะ ปลูกได้ปะเนี่ยปลูกครับปลูกแล้วมาเจอกันหน่อยวะ เอ็งจะไปไหนเอ็งจะไปไหน <laughs> อ๋อ เฮ้ย ยิงมาสวยครับ เรียบร้อยอะเด คิดตุ่งจริงที่ปลูกต้นไม้ไว้กินเลย <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มละเพราะเลือดเหลือ1นะครับ เอ้า ไม่มีอะไรเลยเหรอ เลยเหรอ แถวนี้ครับ เอ ได้ลองละ4 นัดโอ้โห แปลว่าไฟน่าจะแรงกว่า เพราะว่าไฟอะครับ ไปกี่นัดวะ1ครับ2ครับ3ครับ ไม่แตกละ ไหนเทสดิ4 นัดครับประมาณ4 นัดเนาะ หรือมัน damage เท่ากันวะ แค่เปลี่ยนจากธนูเป็นไฟแค่นั้นเองเนี่ยหรอ ก็เพื่ออะไรนะเพื่อใช้ประโยชน์ต่างกันแค่นี้ใช่ไหมฮะ งั้นผมต้องไปอัปเกรดก่อนว่ะอุ้ยตรงนั้นมี ไปไงอ่ะ น่าจะเป็นทางลงขาลงครับเดี๋ยว มาใหม่นะ เอาล่ะได้ลองละ1 2 3 4อุ้ยวืด ผมอยู่สูงกว่า เกมนี้พื้นที่มันมีผล ตำแหน่งสูงต่ำนี่แบบไม่ได้เลย ดูดิยังไม่โดนเลยเนี่ย เดินเข้าไปได้ปะได้ครับ ทางนี้ครับ นี่ไงเจอแล้ว เย่ ยังไม่ต้องปลูกก็ได้เนาะ ผมว่ายังไม่ได้ไม่น่าจะเป็นทางที่แบบต้องมาซ้ำอ่ะ เก็บเม็ดไว้ก่อนครับ ปึ๊บ หมุนแล้วหมุนแข่งกัน เฮ้ย มา จุดไฟ ใส่กรไม่ใช่นั่นปิดไฟ เย่ ซ้ายไป แต่นะ มันเป็น puzzle หรือเปล่าวะ ผมรู้สึกว่ามัน puzzle หรือเปล่าไม่น่าใช่ใช่ไหมนี่ครับ จุด ชาร์จเข้าไปกว่านี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อ มันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่จัดๆเลยว่ะปึ๊บ โอ้ยอ่ะอ๋อ เอ้ยยัง เอานี่ เอานี่อีกที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ปึ๊บ แทงมา โอเคครับ แล้วสอง โอ้โหผมต้องฆ่ามากี่ตัวเนี่ย โอเคครับตัวจิ๋วละ ฮึบ สวยครับตายยังวะ อีกทีหนึ่งปะ เอ้าหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วก็ดี ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร ทำไมดนตรีมันตื่นเต้นตลอดเลยวะ กำลังอยู่ในช่วงฉากแอคชั่นใช่ไหมเอ้ย ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ตายครับ ฮึบสวย เป็นไง โคตรเท่ ทางนี้ครับ แล้วมาเฮ้ย ไอตัวม่วงนี่มันน่ากลัวจัด อะไรทำไร มีเหมือนกันนี่หนึ่งสองซ้ำเรียบร้อยครับ แล้วถ้าผมไม่มีจุดที่ฮาเลยนะอ่ะ ตัวใหญ่เหรอ เออ เอาตัวเล็กก่อนไหมเจอ ไอ้ ชาร์จแล้วฟาดเข้าไปโอ้โห มันเยอะจังวะ <laughs> แป๊บนะแป๊บนะขอเวลาขอเวลาขอเวลา โอเค แทงมาสวยครับ สวยครับ ตัวเล็กครับสวยครับ ยิงเลยแล้วกัน โอ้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  มา อันไหน นี่ไง นี่ไง อะไรต้องสองดอกเลยเหรอ หมดแล้วครับไปไหนต่อไปทางนี้เหรอ ใช่ไหมนะไม่ใช่นี่มันทาง อ้าวใช่ว่ะ อันนี้ไม่ได้มาใช่ไหมครับไม่คุ้นเลย ใช่แหละ อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวกลางต้องบอกว่าตัวกลางเขาไม่ใช่ตัวใหญ่เฮ้ยโอ้โห มียังมีอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยว มาเก่งเหลือเกินแป๊บนะ เก็บก่อนเลย ฮึบ เก็บ นี่ไง นี่ไง แล้วนี่ไง ตายครับอ๋อ มันหลายทางจัด โอ้โห เรียบร้อยฮะ ยัง สวย ตรงนี้มีเม็ดตรงนี้มีเม็ดแต่ไม่มีกระถางให้ปลูกเลยอ่ะผมเม็ดเยอะมากแต่ผมไม่มีกระถางให้ปลูก ตรงนี้มีกระถางไหมครับ จอเขามองไม่เห็นละจอแดง ขึ้นมาก่อนนะ ออกซ้ายไม่ได้ด้วยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ได้ครับเข้าไม่ได้แล้ว เข้ามา กิ้งมา กิ้งมาหน่อยกิ้งมาหน่อยเออ ผมไม่เคยตีไอ้นี้ให้แตกเลยหน้ากากมานะครับอยากลองตีให้แตกเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไง นี่หน้ากากแตกแล้ว ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีนี่หว่าโอ้ย มาคำ เรียบร้อยครับ ตีหน้ากากเล่นได้ด้วยเนี่ยอุ้ยลูกอะไรลูกกระตาเหรอ เอ๊ เจอแล้วครับ ขอบคุณครับ ผมใช้เม็ดเปลืองมากเลยอ่ะเปิดมาใช้ไป2 เม็ดแล้วเนี่ย สวยครับ ยิงมา สวยครับ สวยครับ เฮ้ย สวยครับ มา โชว์เข้าให้ มาสวยครับ ไม่โดนหรอวะ ให้ตายนึกว่าโดนแล้วเนอะ หมดยังอ่ะหมดแล้วครับไป อึ๊บอึ๊บ โอ้ เฮ้ย โอ้ย แล้วระเบิดเข้าไป แล้ว ระเบิดเข้าไปครับ ตายครับ ตายครับไปจุด มันเบียดผมอะ มันเบียดผมหล่นอะโอ้โหแล้วโดนเงย โดนอะไรเนี่ย คอมโบละ จี้โกงเหอะมันเบียดอะ แม่งเงย ตรงนี้อะจะบอกว่าไม่น่ามีครับ ซ้ายเหรอซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายไปซ้ายละกัน เอา ทางเดียวกันเลยนี่ อันนี้ไปได้ครับอันนี้ต้องจุดใช่ไหม เอามันต้องอยู่ตรงกลางแล้วจุดเหรอ ได้แป๊บนึงนะ โอเคครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งดิ โอ้ต้องจุดด้วยนะเอ้าโอเคโอเคไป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 จุดครับจุดจุด สวยครับ ไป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  ไปเอาว่าตามไม่ทันนะเด นี่ไง มันเยอะไงมา นี่ไง นี่ไงดิ เฮ้ยโอ๊ยหลบไม่ทัน แย่แล้วว่ะผมแย่แล้วว่ะโอ้ยข้างหลังมาอีกข้างหลังมาอีกอ่ะ มีเม็ดครับมีเม็ด แล้ว ตีมาทุบมาโอเคสวยจ้ะ เฮ้ยทำไมมันระเบิดวะ โอ เคครับเหลือตัวใหญ่เอ้า ไป ทีหนึ่งอีกทีหนึ่งไม่แตกสักทีวะ ติ๊กจ๊ก แตกสวยครับหลบหลบหลบ แล้วฟาดแล้วยิง สวย แม่งเชื่อหน่อยพวกนี้ไม่น่ากลัวแล้วครับตัวน้อยเนี่ย มี อะไรให้ผมเติมเลือดไหมมีกระถางสักต้นสองต้นไหมครับไม่มีอะดิแล้วมีตัวอะไรเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้วันนี้ ตรงนี้ไม่น่ามาเลย โอ้เปล่าประโยชน์ <laughs> เปล่าประโยชน์ที่สุดไปดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ดูน้องเดิน น้องเดินแบบกระดอกกระแดก ถึงแล้วครับ ที่นี่ที่ไหนวะ ผมต้องจุดตรงนี้อ๋อนี่ห้องแรกครับโอเค แล้วก็ทางลับจะไม่ใช่ทางลัดทางลัดครับทางลัด ผมกลับบ้านแป๊บหนึ่งไปเติมเลือดก่อน อ๋อ เฮ้ยทำไมน้ำอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังชั่วหน่อยเหมือนกับว่าลูกเนี่ยรู้สึกว่า ดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ไม่มีวิญญาณใหม่ที่เกิดขึ้นเลยแปลว่าไม่มีอะไรให้เก็บเกี่ยวแล้วก็ ไม่มีรางวัลสำหรับพวกเราด้วย รอ ป่ะ <laughs> คือไม่มีคนเกิดเหรอครับ ขึ้นมา มา ยอ ไม่ทันเย้ เอา เย้ อ๋ออยู่บนนี้ครับ จะปลูกดีไหมอะ แต่เรื่องผมเต็มแล้วอะยังไม่ปลูกแล้วกันเนาะผมว่าไม่ได้ ไม่น่าจะยังไม่ต้องครับ ต้องสู้ไปเนี่ย นี่ไง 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 โอ้ easy ว่ะ ผมลืมดูตังค์แล้วตังค์ผมมีตั้ง894 บาท ผมจะไป up เวลได้แล้วเนี่ยเอ้ย up skill ได้แล้วครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอรอบหน้าก็ได้ค่อยไป up ตอนนี้เท่านี้ไปก่อน อยาก up สายไอ้นี่เลยอะสายตีไกลเลยอะสนุกอะ <laughs> อยู่ดีๆก็เป็นสาย damage ตีไกลนักเวทเป็นนักเวทครับนักธนูนักเวทแล้ว ตายเอ้าต้องกี่ทีวะเนี่ย ตัวใหญ่เหรอ1 2 3 4 5 6ปลาฉลามขึ้นบกฮะ จิ้งจกยัดไส้ทำไมไม่ ตายสักทีวะ โอ้ลูกไฟดีมากเลยครับมันตีทะลุอ่ะโดนหมดบอกเลยว่าโดนหมดนี่ ทีหนึ่ง สวยโคตรๆเรียบร้อย easy เลย มีลูกไฟแบบตีออนี่ดีมากเลยครับ ขึ้นก่อน ยิง อันนี้น่าจะเปิดโอเคอันนี้เปิดแล้วก็ไปได้ครับ ขึ้นมา โอ้โห damage แบบ พอ damage นี่อ่ะ นี่อ๋อยัง มันมีจังหวะแบบ delay อ่ะเวลาผมกระโดดแทงอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มมาเลยปะ แทงมา เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาได้วะ <laughs> ตกใจ แม่งเอ้ย ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยให้ตายเถอะ เอ้า เอ้า หลบ ฮึบ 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 มีอาวุธอื่นไหมผมอยากเปลี่ยนอาวุธแล้ววะ หรือผมตกหล่นการเก็บอาวุธไปวะ แน่เลยผมต้องมีจุดที่ไม่ได้เล่นนะครับ เอ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ อ๋อ อ๋อ เป๊ก ปลุกเลยไหมยังก็ได้ครับเลือดเหลือ2ก็ได้อยู่แหละ เอาละครับ ได้เวลากลับบ้านว่ะไปเอาเปลแป๊บ ตาจะบอด มันช่วยเปลี่ยน <laughs> ช็อตได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนจากสีสว่างเป็นแบบเบาหน่อยก็ได้นะ อัพอะไรดีอัพ damage ไหมอัพ damage อะไรครับ600เนี่ย ว้า เหลือ329ครับยังไม่ได้ละ กลับ ปาไหนนะปานี้ปะ ห้องวิจัยของ แม่มดไห นี่ใช่เลย บอสแล้วปะนะดูทรงแล้วมันห้องมันเงียบครับมันน่าจะบอสแน่เลยว่ะ ใช่เลยเจ๊ โอ้โห you เอา you little shit <laughs> ไอเวนดิ อีกานี่ไม่เคยทำตามที่สั่งเลยสินะ ฉันพยายามจะช่วยชีวิตคนอยู่นะรู้ไหม ไม่เข้าใจหรือไง พวกยมทูตอ่ะไม่เห็นเลยใช่ไหมว่าไอ้ไหพวกนี้มันช่วยปิดบังพลังงานชีวิตได้ยังไงอ่ะ ฉันอ่ะสามารถหลอกยมทูตได้เองเลยนะโอ้โห นายกับฉันเนี่ย มีอะไรเหมือนกันอยู่นะไอ้เจ้าอีกา เจ้านายคนเดียวกัน แต่ให้ตายเถอะให้ตายเถอะลิ้นเป็นไรเราจะให้เขารู้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะว่าเรามีความลับอะไรอยู่ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะเอาขี้เถ้าเธอใส่ไปในไหที่น่ารักน่ารักให้เอง เดี๋ยวผมจะเอาขี้เถ้าเจ๊ยัดปากเจ๊นะ แล้วก็ตายไปซะ โอ้โหแม่มดแห่งไหครับ มามาแกนมา คุณยายคุณยาย มาว่ะเปิดก่อนได้เปรียบคุณยายเฮ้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 ยโอ้โหยายปลาไข่ระเบิดใส่ ได้ดิ เออมันยายปลาทุกไข่เลยดีกว่า เฮ้ย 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 double ไข่ระเบิดโอ้ มีหมุนนะด้วยโอ้โหมันเต้นบัลเล่โชว์เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงทำอะไรอะลงไปทำไมอะเรา อะไรอะอ๋อฮะ โอ้โห ต้องตีไกลครับ ทำอะไรอะ ฟันได้ปะฟันได้ครับสวยดิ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 โอ้ เอาใหม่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 ไห่เมื่อไรไห่ยายจะแตกวะ ไห่ยายไม่แตกเหรอ โอ้ โอ้ยทำไมมันโดนเยอะไปหมดเลยวะ โอ้โหเหมือนตอนแรกไม่มีเลเซอร์หรือเปล่าวะทำไมยายปล่อยลูกระเบิดออกมาได้ตอนแรกยายไม่เห็นปล่อยลูกระเบิดเลยเฮ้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 ย เลือดเหลือแค่หนึ่งนี่มันน่ากลัวแล้วเกิน <laughs> ทำอะไรก็ไม่กล้าทำยิงมา ยิงมาจ้ะอันนี้แถม เอ้าหายแตก เย้ หายยายไฟไหม้แล้วครับ หายยายไฟไหม้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนอยู่แล้วนะโดนอยู่แล้วนะทำไปเล่นไป มา หลบครับอันนี้หลบอึ๊บ สวยครับ ตัวล้าวหมดแล้วยาย ไปเปลี่ยนชุดนะชุดแดงหมดแล้วนะเฮ้ย เรียบร้อยครับ โน่ผมขยับไม่ได้ผมจะโดน ไม่โดน damage ใช่ไหม <laughs> โอเค ได้วิญญาณยายมาแล้วครับ ลูกตาฉัน นั่นคืออีกาเหรอ และนี่คือ วิญญาณยายครับหนึ่งดวง โอ้โหแม่งเอ้ย พวกเรามารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่มาโศกเศร้ากับผู้ที่จากไป ของผู้หญิงที่รู้จักกันในหลายชื่อ แม่มดแห่งไห แม่มดแห่งเซรามิกผู้ลงอาคมเครื่องดิน และแน่นอน คุณยาย อ๋อ มาไว้อะไรกันครับ เพราะว่าถูกขับเคลื่อนโดยสัญชาตญาณนะฮะแล้วก็ถูกกลืนกินโดยความต้องการที่จะเอาชนะความตาย ก็เติมเต็มชีวิตเธอด้วยตัณหาของเวทมนต์ การเกิดใหม่การปรุงยา แล้วก็แน่นอนว่าไห การเดินทางของเธอนั้นจบแล้วตอนนี้เธอก็ได้ไปสู่สุคติ จงไว้อาลัยให้กับเธอ เคารพเธอเป็นครั้งสุดท้าย เวลาในโลกนี้ของเธอนั้นได้หมดลงไปแล้ว ไว้อะไรครับไว้อะไรไว้อะไรลูก นาย ดูเหมือนว่าฉันคงจะกำจัดหัวไหนี้ออกไปไม่ได้สินะ <coughs> โทษครับ อย่างน้อยก็หวังว่าเธอจะได้มีชีวิตที่มีความสงบสุขนะในโลกหน้า อย่างน้อยเขาจะได้ไปอยู่กับคุณตาไหคุณตาน่ะ <laughs> โทษทีพอดีว่าหลุดปากไปช่วงนี้คือสมองฉันมันกลายเป็นไหไปแล้วอะ แต่ว่ายังไงก็เธอสู่สุคตินะครับคุณยาย เธอตายทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยที่มีไหเป็นหัวนะ เรื่องมันเศร้า ขอไหสักหัวหนึ่งกลับบ้านดีกว่าครับ แล้วผมต้องไปไหนต่อเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะ ที่นี่ไม่คุ้นเลยครับ เปิดได้ปะ อันนี้เหมือนห้องสารภาพบาป ในโบสถ์เลยครับ ไปไม่ อุ๊ยฮัลโหล โอ้ฮัลโหล คุยไม่ได้นะอันนี้ไม่น่ามีอะไรใช่ น่ารัก โอ้ย ชิวจัด เจ้าแห่งประตูครับ World Best Lord <laughs> เอา อีกางั้นเหรอ สวัสดีนะ แล้ว แกเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ อ๋อ จะควบคุมประตูไม่ได้ทำไมเนี่ยถ้าเกิดว่า ลูกน้องของฉันน่ะไม่เคยจะล็อกมันเลย แล้วมาที่นี่ทำไมล่ะเจ้าอีกา ฉันไม่ได้เจออีกามาเรียกว่าหลายหลายปีแล้วล่ะนะ แต่ยังมี จังงอยนั่นอยู่เลยอ่ะดี ครับ ฉันรู้สึกได้ว่านายเนี่ยมีพลังงานวิญญาณเยอะมากเลยนะเจ้าหนู แปลกจัง รู้สึก คุ้นๆนะเนี่ย อ๋อ เพราะแบบนั้นก็เลยมาที่นี่อย่างนั้นน่ะเหรอ มาที่นี่ เพื่ออยากได้รางวัลงั้นสิ ทำไมเขาน่ากลัวจังวะผมไม่ไว้ใจเขาได้ปะ Holy shit จะเอาปะล่ะ ผมพร้อม ฮะ ทำได้ดีมากเจ้าตัวเล็กกวด <laughs> ตบมือให้กู บราโว ทีนี้ทำตัวเป็นนกดีๆซะแล้วก็ ไปเอาวิญญาณนั้นไปเก็บซะไป นะไม่ต้องเอาวิญญาณนั้นมาให้ฉันหรอก ฉันมีเรื่องที่สำคัญกว่าต้องไปทำแล้วนะ เจ้า เอ้ยโดนดูด ทำไมเหมือนเหนื่อย เหมือนเหนื่อยเลยครับเหนื่อยอะไรวะ อ๋อเขามองเห็นประตูยักษ์ด้วยนี่ อ่า โอ้ แม่ แอนเดอร์เราครับมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วเจอเป้าหมายหรือยังเดี๋ยวนะ มีวิญญาณของยักษ์อยู่นี่นะ แต่ว่าผิดตัวนี่เฮ้ยแบบนั้นฉันทำงานไม่ได้นะ แล้วไปทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้ยังไงเนี่ย ช่างมันเถอะออกไปซะแล้วก็รีบๆไปตามหาวิญญาณของนายไปเอ้าผมได้วิญญาณผิดตัวมาครับขอโทษครับ <laughs> ผมมีตังค์เท่าไหร่นะ600เหรอ629ครับเอาอ่ะ จริงๆก็อยากอัพอันนี้นะแต่ว่า อันนี้ก็ได้ครับ เพิ่ม ฟันเร็วหน่อยแล้วก็ชาร์จเร็วด้วยครับ ถือว่าไม่แย่ นี่ชาร์จเร็วครับชาร์จเร็วฟันเร็วครับ แล้วผมต้องไปไหนต่อวะ โอ้ที่ผมไปได้ใช่ไหม แต่ว่า อันนี้มั้งใบ ประตูกลางนะครับใบอะไรว่าบานกลางครับบานกลาง ผิดอันนะเดไม่ใช่อันนี้ดิ มันบานไหนวะ บานที่ตรงนี้ครับตรงก่อนสามแยกอะ นี่หรอสุสานหรอ โอเคตรงนี้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมว่าเรามาพักกันตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมเราได้วิญญาณยักษ์ดวงแรกมาแล้วครับคือวิญญาณคุณยายนะต่อไปเนี่ยเดี๋ยว ดูกันว่าเราจะได้ไปเก็บวิญญาณตัวไหนต่อนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ ในอีกาพาหน้านะครับผมเย่กับ Death's Door ฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ